สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เป็นการรวมสูตรเด่นบนทั้ง4สูตรนะครับ มีสูตรอะไรบ้างครับนะสูตรที่ทางผมได้ เสนอคลิปไปนะในแต่ละคลิปนะครับ นะก็คือ นะสูตรแรกนะครับ ใช้หลักร้อยคูณด้วย2บวกด้วยหลักหมื่นได้เท่าไหร่ นับเพิ่มอีก1แต้มนะครับสูตรนี้เรียกว่า สูตร AK1 แล้วกันนะครับนะเพื่อเรียกง่ายๆนะครับเป็นที่เข้าใจกัน สูตรที่2นะครับ สูตร AK2 ใช้หลักพันบวกด้วยหลักแสนนะครับได้เท่าไหร่ก็ นับเพิ่มอีก1แต้มนะครับ สูตรที่3เรียกชื่อว่าสูตร AK3 ใช้หลักร้อยนะครับคูณด้วย2บวกหลักพันนะครับได้เท่าไหร่ก็บวกเพิ่มอีก1แต้มนะครับ สูตรที่4เรียกว่าสูตร AK4 ใช้16ลบด้วยหลักแสนนะครับ นะทีนี้เรา มาไล่ดูกันนะครับมาวิเคราะห์กันดูว่า แต่ละสูตรมีความแม่นยำขนาดไหนนะครับ เริ่มตั้งแต่ วันที่1เมษายนนะครับ วันที่1เมษายน นะครับสูตรที่1ฮะ นะครับ ได้เลขเด่นคือเลข01นะครับ ได้เลขเด่นคือเลข01นะครับ จะดูวิธีคิดนะครับ ถ้าเกิดว่าจะดูรายละเอียดตรงส่วนของวิธีคิดเนี่ยสามารถติดตามกันได้ที่ช่องนะครับ ที่ช่องหวยเด่นเลขดังบันเทิงดี นะครับดูรายละเอียดของคลิปของแต่ละคลิปได้นะครับ นะถ้าเกิดว่าบางท่านคำนวณ กันยังไม่ได้นะครับคำนวณกันยังไม่เป็นนะครับ สูตรที่2นะฮะ หรือสูตร AK2 ได้เลขเด่นคือเลข6กับเลข7นะครับ สูตรที่3นะครับ AK3 ได้เลขเด่นคือเลข0กับเลข1ครับ สูตรที่4 AK4 ได้เลขเด่นคือเลข6ครับ แล้วก็เลขรางวัลที่ออกมานะครับ ออก221609นะครับ สูตรที่1นะฮะ เข้าเลข0ครับ สูตรที่2เข้าเลข6สูตรที่3เข้าเลข0สูตรที่4เข้าเลข6ครับ นะฮะ แล้วก็ จะสังเกตเห็นนะครับ สำหรับงวดวันที่1เมษายนเนี่ยเข้า2หลักนะครับคือเข้าหลัก ร้อยกับหลัก10นะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่งวดวันที่16เมษายนนะครับ สูตรที่1เลขเด่นคือเลข4กับ5ครับ สูตรที่2เลขเด่นคือ3กับ4สูตรที่3เลขเด่นคือ3กับ4เหมือนกัน สูตรที่4เลขเด่นคือเลข4นะฮะเลขที่ออกคือ399459ครับ นะเข้าหลักร้อยนะครับ กับหลัก10ครับ นะเข้าหลักร้อยกับหลัก10โดยสูตรที่1นะครับเข้าทั้ง2ตัวครับคือเลข4กับเลข5สูตรที่2เข้าเลข4สูตรที่3เข้าเลข4เหมือนกันสูตรที่4ก็เข้าเลขได้เลข4เหมือนกันนะครับ มาดู ต่อนะครับ งวดวันที่2พฤษภาคม สูตรแรก ให้เลขเด่นคือเลข7กับ8สูตรที่2ให้เลขเด่นคือเลข2 3สูตรที่3ให้เลขเด่นคือเลข7 8สูตรที่4ให้เลขเด่นคือเลข3นะครับ เลขที่ออกคือ1 4 1 7 3 7สูตรที่1เลข7เข้าครับ สูตรที่2เลข3เข้า สูตรที่3เลข7เข้า สูตรที่4เลข3เข้า นะครับสำหรับงวดนี้เข้าทั้ง3หลักนะครับ เข้าทั้ง3หลักคือเลข7เลข3แล้วก็เลข7ครับ ต่อมา งวดวันที่16พฤษภาคมนะครับ สูตรที่1นะครับ สูตรที่1ให้เลขเด่นคือ8กับ7สูตรที่2ให้เลขเด่นคือ2 3สูตรที่3ให้เลขเด่นคือ5 6สูตรที่4ให้เลขเด่นคือเลข5เลขที่ออกคือ5 1 1 8 2 5ครับ โดยสูตรที่1เข้า8ครับสูตรที่2เข้า2สูตรที่3เข้าเลข5ครับสูตรที่4เข้าเลข5เหมือนกัน นะครับ ซึ่งเข้าทั้ง3หลักครับ เข้าทั้ง3หลักนะฮะคือ หลักหน่วยหลัก10หลักร้อยครับ ต่อมา งวดวันที่1เมษายนนะครับ สูตรที่1ให้เลขเด่นคือเลข7กับเลข8สูตรที่2ให้เลขเด่นคือ6กับ7สูตรที่3ให้เลขเด่นคือ7 8สูตรที่4ให้เลขเด่นคือเลข1เลขที่ออกคือ0 7 3 8 1 6สูตรที่1เข้าเลข8ครับสูตรที่2เข้าเลข6สูตรที่3เข้าเลข8สูตรที่4เข้าเลข1นะครับ เข้าทั้ง3หลักนะครับ คือหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยครับเข้าทั้ง3หลักเลยทีนี้มาดูต่อ งวดวันที่16มิถุนายนนะครับ สูตรที่ 1 ให้เลข เด่นคือ34สูตรที่ 2 ให้เลขเด่นคือ34สูตรที่ 3 ให้เลขเด่นคือ90สูตรที่ 4 ให้เลขเด่นคือเลข6นะครับซึ่งสูตรที่ 1 เลข4เข้าสูตรที่ 2 เลข4เข้า สูตรที่ 3 เลข0เข้า สูตรที่ 4 เลข6เข้าครับ เข้าทั้ง3หลักนะครับ คือหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยครับ มาดูงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับ งวดวันที่1กรกฎาคม สูตรที่1ได้เลข เด่นคือเลข67สูตรที่2เขาเลขเด่นคือเลข23สูตรที่3ก็เลขเด่นคือ01สูตรที่4ก็เลขเด่นคือเลข6เลขที่ออกคือ449764ครับ สูตรที่1เข้าทั้ง2ตัวครับคือเข้าเลข6กับเลข7สูตรที่2งวดนี้ไม่เข้านะครับสูตรที่3งวดนี้ก็ไม่เข้าเหมือนกัน สูตรที่4เข้าเลข6ครับ งวดนี้นะครับเข้า2หลักครับคือเข้าหลัก10กับหลักร้อยครับคือเลข6กับเลข7ต่อมาครับงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับ สูตรที่1ให้เลขเด่นคือเลข8กับ8กับ9สูตรที่2ให้เลขเด่นคือ3 4สูตรที่3คือเลขเด่นคือ3 4สูตรที่4เลขเด่นคือเลข2เลขที่ออกคือ2 7 2 9 3 2เข้าทั้ง3หลักครับเลข9เลข3เลข2นะครับหน่วย10ร้อยครับเข้า3หลักเลย งวดวันที่1สิงหาคมครับ สูตรที่1ให้เลขเด่นคือ เลข5กับ6ครับสูตรที่2ให้เลขเด่นคือ4 5สูตรที่3เลขเด่นคือ0 1สูตรที่4เลขเด่นคือเลข4เลขที่ออกคือ2 5 4 0 0 4สูตรที่1ไม่เข้านะครับ สูตรที่2เข้าเลข4สูตรที่3เข้าเลข0สูตรที่4เข้าเลข4ครับ เข้าทั้ง3หลักนะครับหลักหน่วยหลัก10หลักร้อยครับ มาดูต่องวดวันที่16สิงหาคมนะครับ เลขเด่น สูตรที่1คือเลข5กับ6ครับ สูตรที่2คือเลข6 7สูตรที่3เลข4 5สูตรที่4ได้เลข4ครับ เลขที่ออกคือ6 3 8 6 8 4สูตรที่1เข้าเลข6ครับสูตรที่2เข้าเลข6สูตรที่3เข้าเลข4สูตรที่4เข้าเลข4งวดนี้เข้า2หลักครับเข้าหลักหน่วยกับหลักร้อยนะครับคือเลข4กับเลข6มาดูต่องวดวันที่1กันยายนนะครับ สูตรที่1ให้เลขเด่นคือเลข56สูตรที่2ให้เลขเด่นคือ45สูตรที่3ให้เลขเด่นคือ01สูตรที่4เขาเลขเด่นคือเลข0เลขที่ออกคือ240 650นะครับ สูตรที่1เลข6กับเลข5เข้าครับ สูตรที่2เลข5เข้า สูตรที่3เลข0เข้า สูตรที่4เลข0เข้า เข้าทั้ง3หลักครับ หลักหน่วย คือ0หลัก10คือ5หลักร้อยคือ6ครับ ทีนี้เรามาคำนวณกันต่อนะครับ นะเรามาคำนวณกันต่อคืองวดวันที่1ตุลาคม นะครับงวดที่กำลังจะออกนะฮะงวดวันที่1ตุลาคม นะครับสูตรที่1นะฮะหลังจากคำนวณมาแล้วได้เลข6กับเลข7ครับ สูตรที่2ได้เลข2กับเลข3สูตรที่3ได้เลข2กับเลข3เหมือนกัน สูตรที่4เข้าเลข4ครับ นะฮะครับทีนี้เรามาวิเคราะห์กันนิดหนึ่งนะครับ เป็นผมทำสถิติทำข้อมูลเอาไว้นะครับ นะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลของ สูตรที่1นะครับ จะเป็นข้อมูลของสูตรที่1สูตรที่1เนี่ย ถ้าเราสังเกตนะครับ ถ้าเราสังเกตเนี่ย ที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมา ที่ผ่านมารู้สึกจะประมาณ เดี๋ยวผมขอนับนิดหนึ่งนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6งวดหลังสุดนี้นะครับ6งวดหลังสุดนี้ จะเข้าเลขตัวหลังนะครับ จะเข้าเลขตัวหลังจากเลข2ตัวนะครับเลขหน้ากับเลขหลัง จะเข้าเลขตัวหลังนะครับนะสังเกตดูนะครับ นะสังเกตดูนะครับ นะเข้าเลขตัวหลังนะครับ เข้าเลขตัวหลัง ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ตรงนี้ผิดเป็นงวดหนึ่งครับแล้วก็เข้าต่อเนื่องกันเลยต่อเนื่องกันเลยแล้วก็งวดล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งสูตรแรกเนี่ย ให้เลขเด่นคือเลข6กับเลข7นะครับ ดูนะฮะมาดูกันว่า งวดนี้นะครับเลข7จะเข้าไหม นะครับถ้าเกิดว่า นะฮะถ้าดูจากตรงนี้นะครับดูจาก ย้อนหลังนะครับดูจากย้อนหลังนะครับเพราะงวดที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะงวดที่ผ่านมาเข้าเลข6ซึ่งเข้าเลขหลังนะครับ นะซึ่งเข้าเลขหลังดูไหมฮะ ครับแล้วก็ เช่นกันนะครับ ตรงส่วนของ หวยที่ออกมานะครับ ตรงส่วนของหวยที่ออกมานะ เข้าหลักร้อยนะครับเข้าหลักร้อยมา ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ครั้งนะครับเข้าหลักร้อยเพราะฉะนั้นก็ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับว่า สูตรที่1เนี่ยจะเด่นตรงส่วนของหลักร้อยนะครับ จะเด่นตรงส่วนของหลักร้อยนะครับ นะเพราะดูจากสถิตินะครับ จากสถิติย้อนหลังมานะครับ นะฮะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับ ดูกันต่อตรงส่วนของสูตรที่2กับสูตรที่3นะครับ นะเดี๋ยวผมให้ดูตรงส่วนของ สูตรที่4ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงส่วนของสูตรที่4เนี่ย จะสังเกตเห็นว่า ล่าสุดนะครับที่ผ่านมา1งวด1 2 3 4 4งวดใน4งวดนะครับจะเข้าหลักหน่วยทั้งหมดเลย นะครับนะฮะจะเข้าหลักหน่วยทั้งหมดเลย4งวดติดต่อกันนะครับ แล้วก็งวดหน้าคืองวดวันที่1ตุลาคมนะครับ จะเป็นไปได้ไหมครับว่า จะเข้าหลักหน่วยอีก นะครับ จะเป็นไปได้ไหมครับที่จะเข้าหลักหน่วยอีกนะครับสำหรับสูตรที่4นะครับทีนี้เรามาดูกัน ที่สูตรที่2กับสูตรที่3นะครับ สูตรที่2กับสูตรที่3นะ ทีนี้มาดูตรงสูตรที่3ก่อนแล้วกันนะครับ สูตรที่3เนี่ย ถ้าวิเคราะห์ดูให้ดีนะครับ เลขเด่นที่คำนวณได้นะครับ1 2 3 4 4งวดหลังสุดนะครับ4งวดหลังสุดเนี่ย จะเข้าตัวหน้าทั้งหมดเลยนะครับ จะเข้าตัวหน้าทั้งหมดเลยนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมฮะ จะเข้าตัวหน้าทั้งหมดเลยซึ่งงวด ที่จะถึงนี้คืองวดวันที่1ตุลาคม ได้เลขเด่นคือเลข2กับเลข3นะครับ จะเข้า ตัวแรกอีกหรือเปล่าครับก็คือเลข2นะฮะที่ผมวงกลมไว้นะฮะ จะเข้าตัวนี้หรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นะอันนี้เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมกันดูนะครับลองวิเคราะห์กันดู นะครับ ก็ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ นะฮะสูตรแต่ละสูตรนะครับที่ ทางทีมงานได้รวบรวมมานะครับได้รวบรวมมาจากข้อมูลต่างๆจากหลายๆที่แล้วก็มีการประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม เพื่อให้มีความเที่ยงตรงมากที่สุดนะครับ ต้องขอขอบคุณตรงส่วนของแหล่งข้อมูลต่างๆด้วยนะครับ นะ สูตรทุกสูตรนะครับเป็นสูตรระยะสั้น มีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอย่าลืมเช่นเคยครับอย่าลืมให้กำลังใจกันนะฮะ ครับเช่นเคยกดไลค์กดแชร์ ติดตามกันได้ที่ช่องหวยเด่นเลขดังบันเทิงดีนะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่รับชม สวัสดีครับ